สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับและวิดีโอนี้คือวิธีการปอกแตงโมขั้นเทพที่ออกมาไม่เหมือนใครและสวยมากๆครับเย้
555INFINITY.
แน่นอนครับว่าแตงโมเนี่ยเป็นผลไม้ยอดฮิตครับทุกคนชอบกินครับแถมช่วงนี้อากาศร้อนๆด้วยเหมาะเลยครับกินแตงโมแล้วเย็นสดชื่นสบายครับซึ่งปกติการกินแตงโมเนี่ยมันก็จะมีหลายวิธีใช่ไหมครับบางคนก็อาจจะแบบผ่าแล้วก็เอาช้อนตักเลยบางคนก็แบบตัดเป็นชิ้นสวยงามอะไรอย่างนี้นะครับแต่วันนี้ผมอยากจะมานำเสนออีกหนึ่งวิธีในการปอกแตงโมให้ออกมาเท่เฟี้ยวไม่เหมือนใครแต่อาจจะแบบเพิ่มขั้นตอนนิดนึงแต่บอกเลยว่าถ้าออกมาแล้วเพื่อนจะต้องตกตะลึงแน่นอนครับ มันจะทำยังไงเรามาเดี๋ยวกันดีกว่าครับ เอาถัดมาลองนิดนึงเดี๋ยวมันจะหกเลอะเทอะโต๊ะไปซะหมดนะครับขั้นแรกเลยนะครับให้เราผ่าตูดกับหัวก่อนนะครับผ่าไปเลยตัดออกไปเลยอย่าไปเสียดายนะครับเราเน้นสวยงามเราไม่เน้นแบบประหยัดอะไรอย่างนี้นะครับผมคิดว่าถ้าให้เฟี้ยวนะทำเป็นสี่เหลี่ยมไปเลย เป็นแตงโมสี่เหลี่ยมครับซึ่งเราก็ต้องอาจจะต้องมองให้ดีก่อนปึ๊บปึ๊บเล็งให้ดีปึ๊บประมาณนี้ลองดูคร่าวๆก่อนนะครับ อึ๊บอึ๊บ นี่อันนี้ไม่เป็นไรครับตรงนี้เราก็ไปกินได้ต่อถูกป่ะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมไป นี่ครับสวยงามสวยงามเราตัดเพิ่มอีกนิดนึงเดี๋ยวมันไม่สวย อึ๊บ นี่ครับเห็นไหมเราจะได้แตงโมสี่เหลี่ยมสวยงามครับเหลือแค่แบบแกะเม็ดออกนะถ้าแกะเม็ดออกหมดปุ๊บไปเสิร์ฟนี่อย่างเฟี้ยวเลยครับแตงโมสี่เหลี่ยมโอ้โห เดี๋ยวเราแกะเม็ดออกให้หมดก่อนดีกว่าจะได้ดูสวยๆนะ เมื่อแกะเม็ดออกหมดครับเราก็จะได้แตงโมที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ครับตอนนี้ผมก็เริ่มจะถามตัวเองนะครับว่าผมทำทำไมครับ <laughs> ยังไม่เสร็จมันต้องแต่งจานให้สวยงามมาเดี๋ยวดูกันว่าถ้าแต่งจานสวยๆออกมาจะเป็นยังไง นี่ผมว่าเราจะตั้งเป็นแนวตั้งใส่จานไว้นี่อย่างนี้ครับแล้วเราก็หาอะไรมาตกแต่งด้านล่างนะครับซึ่งที่ตกแต่งก็ต้องเป็นแตงโมนี่แหละแตงโมด้วยกันก็ไอ้พวกที่เราทำไปเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมมันก็ยังอยู่มันไม่ได้ไปไหนนะครับผมมีตัวนี้เป็นตัวแควกลูกกลมครับผมว่าเอาเนี่ยเราทำให้เป็นกลมๆวางรอบๆก็สวยแล้วนะครับ นี่ครับเราก็แควกลงไปครับปึ๊บนี่เห็นไหมมันจะได้เป็นกลมๆอย่างนี้ครับเราก็วางลงจานไปนี่แต่งจานให้สวยงามอย่างนี้แล้วทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวขอว่าทำแป๊บหนึ่งนะ และเสร็จเรียบร้อยครับนี่เป็นไงล่ะครับ <laughs> นี่แหละครับคือผลสำเร็จของมันนะครับเป็นแตงโม tower พร้อมด้วยแตงโมบอลล้อมรอบครับ เอาไปลองทำกันดูนะครับแล้วส่วนตัวที่เหลืออื่นๆก็ สมมติว่าไม่มีไปแล้วกันนะครับลืมมันไปนะครับลืมมันไปสนใจแค่ตรงนี้พอครับตอนนี้ครับจากแตงโมผมซื้อมาลูกละ50 บาทตอนนี้เหลือ20 บาทแล้วครับ <laughs> เป็นการลดมูลค่าของแตงโมอย่างแท้จริงครับโอ้ยทำเพื่ออะไรเนี่ยผม <laughs> เพราะฉะนั้นผมขอถามคำเดียวเลยครับว่าผมทำทำไมครับอันนี้ผมทำทำไมทำเพื่ออะไรครับ ผมว่าเรามาดูใกล้ๆกันก่อนดีกว่านะครับมองอย่างนี้มันจะดูแบบแปลกๆไม่สวยนะครับแต่ใกล้ๆนี่สวยบอกเลยสวยมาก อ่ะเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับไล่จากหัวจรดท้ายเลยนะครับด้านบนนี้เป็นฝาปิด tower ของเราครับเปรียบเสมือนเป็นหลังคาของ tower ครับซึ่ง tower นี่คือ Watermelon Tower ครับความสูงขนาดประมาณตึก30 ชั้นครับดูครับโอ้โห ส่วนด้านล่างนี้นะครับคือ Watermelon Ball นะครับก็จะวางเรียงตัวรายล้อมตึกอย่างสวยงามครับโอ้โห บอกกันนะครับว่าแบบนี้ถ้าเอาไปขึ้นภัตตาคารนะครับ เขาไม่ให้ขึ้นครับ <laughs> เขาบอกว่ากลับไปเล่นที่บ้านไปทำอะไรนี่ <laughs> ไอ้ ว้าวเป็นไงล่ะครับนี่แหละครับคือวิธีการรังสรรค์แตงโมให้ออกมาไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนไม่เคยมีใครทำแล้วก็ไม่มีใครอยากทำด้วยครับ <laughs> เฮ้ยทำไปเล่นไปไม่แน่นะครับอาจจะมีคนเอาไปทำขายก็ได้ครับ Watermelon Tower ครับเหมือนอย่างเงี้ยแตงโมซื้อมาลูกละ50 บาทใช่ไหมทำแบบนี้ปุ๊บผมขึ้นร้านขายเลยครับ199โง่ ขายได้เงินไม่พอส่วนที่เหลือทั้งหมดตรงนี้เราก็แอบกินเองได้อีก มีแต่ได้กับได้ดูไว้เป็นแบบอย่างนะครับใครอยากจะเอาไปทำตามก็เชิญเลยครับไม่คิดลิขสิทธิ์ครับ <laughs> คือเอาจริงๆณตัวผมเองก็ยังไม่รู้สึกว่ามันน่ากินขึ้นสักเท่าไหร่เลยนะครับ <laughs> เฮ้ยแต่มันเฟี้ยวไงไม่เหมือนใครบนโลกใบนี้ไม่เคยมีใครเหมือนมาก่อนอย่างที่บอก อ่ะตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับพอดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนใช่ไหมผลไม้ที่หน้าร้อนควรจะกินก็คือแตงโมแตงโมมันมีน้ำเยอะกินแล้วเย็นชุ่มฉ่ำสบายทั้งร่างกายนะผมก็เลยอยากลองหาวิธีรังสรรค์แตงโมอะไรให้มันรู้สึกแปลกประหลาดขึ้นมาครับก็ได้สมใจอยากจริงๆครับออกมาแปลกประหลาดอย่างที่ต้องการจริงๆนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดใครต้องการนำไปทำบ้างนะครับเชิญได้เลยครับผมไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับถ้าไม่กลัวคนที่บ้านด่านะครับ <laughs> อ่ะประมาณนี้ขำๆนะครับก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ดีครับกับ Watermelon Tower ของเราครับว้าหน้าตาจะไม่ได้ดีเท่าไหร่วิธีทำก็ค่อนข้างแปลกๆปันเล่มปันเล่มเหลือของเยอะแยะนะครับชื่อเท่ไว้ก่อนช่างมันครับ Watermelon Tower ครับนี่เป็นไงล่ะ ไม่เป็นไรครับวิดีโอนี้ก็ขำๆนะครับยังไงก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์อย่างนี้ต่อไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับผมไปกินแตงโมยอมใจก่อนทำอะไรของผมไม่รู้เนี่ย หวาน <coughs> หวานจนสำลัก <coughs> โอเคนะครับสวัสดีครับเฮ้ยหวานจริงเนี่ยไม่ได้พูดเล่น ผ่าน